แล้วค่ะใช่โอ้
เซกห้ามเซกนะคะ
น่าอร่อยมาก
นี่แหละปลาทูสดเนื้อมันก็จะหวานอย่างแซ่บโอ้ย
อยากให้ได้ชิมนำกันนี่เนาะ
โอ้ยอย่าให้ได้ซิมน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วเจ้าสิรู้ว่าความแซ่บมันเป็นจังใด นี่ละปลาทูสดสด ขึ้นมาจากทะเลเขาก็เอามาขายเลย เดี๋ยวข่อยซิเอาไปที่พ่อข่อยซิมน้ำ ที่พ่อพันข่อยให้เราสดน้ำโกโก้ อยากให้กินอาหารที่เราทำเพราะว่าเราทำเนี่ยเราไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรที่มันมากมาย
ค่ะ
มันจะได้วิตามิน เต็มๆ
สุดยอดเลยสุดยอดมาก
พ่อเราทำอาหารเราใส่ใจเห็นไหมพี่ชูรสหนูก็ไม่ใส่เยอะ
ๆจ้ะ
หนูจะเน้นเกลือ
เกลือแค่นี้ก็แซ่บแล้ว
ใช่ แค่นี้ก็แซ่บน้ำตาลก็ไม่ได้ใส่อะไรมากมายพี่แอมแค่
ใช่รสบ่มีรสดีรสอะไรด้วยแล้วค่ะแค่นี้ก็
ไม่มีรสดีก็ไม่มี
จบ
แบบว่าคนมันทำอาหารอร่อยนะ
เกลือเกลือแค่นั้นพอ
เดี๋ยวนะคะยังมีอีกนะคะเดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวเอาพริกขี้หนูมาโรยนะคะจะไม่โรยตอนนี้กลัวมันสุกเกิน อย่ามันสุกเกินเด้อพี่น้องเด้อ มันสุกเกินมันสิบ่แซ่บ มันสิเปียเอเล่โพด เฮาเฮ็ดแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ มันสวยไหมพี่ว่าน
สวยปลาทูสวยมาก
ปลาทูสดจริงๆนะเนี่ยดูสิเนี่ย ซื้อมาปลาทูมาจากประจวบอีกต่างหากนะคะ
อำเภอชุมแพนานๆที่ได้กินค่ะ
แมนถูกต้อง
ของสด
เราก็ไม่ได้นั่นมาถ้าสมมติว่าเราจะเอาไปทำปลาทูนึ่งนะ แต่ก่อนเราไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่เทศปลาทูนึ่งน่ะเขาต้องใส่ปลาฟิตที่เป็นน้ำแข็งมันบอ
จ้า
เพราะว่าถ้าเอาปลาสดมาทำท้องแตกมันทำไม่ได้
จ้า
คุณต้องไปอ่านน้ำแข็งไว้3 เดือนคุณถึงจะมาทำปลาทูนึ่งได้ปลาทูทอดได้เด้ ถ้าอย่างนี้ถ้าเราจะทำกินเราก็หมักเกลือก่อนเจ๊สันน้องเทศปลาทูหนึ่งเขาสิไปซื้อปลาทูแช่แข็งมากี่ที
อืม
เพราะว่าเนื้อมันแน่นแล้วไง
จ้า
เขาอัดความเย็นได้แล้วต้มส้มใส่ใบมะขามค่ะไปเพ่นมื้อนี้
ต้มส้ม อ๋อต้มส้มใส่ใบมะขาม
ต้มไปเพ่น ต้มเป็นตัวเป็นตัวเลย ไม่ต้องผ่าไม่ต้องอะไรเพราะว่าเราควักไส้ควักพุงออกหมด
ล้าง
ถ้าคนที่นู่นนะเขาทำเนี่ยเขาเอาไปทำปลาร้าได้เราเอาตรงพุงใหญ่ๆออก
อืมเอาตัวเนี้ยเจ้ะ
ใช่ทำน้ำปลาก็ได้เนี่ย
อืมอืม
ทำน้ำปลาทำปลาร้าก็ได้ปลา
โอ้ย
ร้าขี่ปลาทูสวยจริงสดด้วย
ปลาทู
ตาใสอะไรเนี่ยตามันใส
จ้า ปลาทู
ก็สิต้มส้มใบมะขามไปเพ้น เอาบุญกันหมดสิมาสิเด็ดเต็มเต็ม บ่ขอหลายดอกค่ะ10 ตัวบ่เอาค่ะเอา6 ตัวก็พอแล้ว
<chuckles> ความหวัง
ความหวังคนหาเช้ากินค่ำความหวังมีเท่านั้นเดือนหนึ่งมี2 ครั้ง
อืม
ความหวัง
เขาขายอาหารทะเลมานะ
เขาเอาปลาหมึกมาด้วยปลาหมึกในโลละ150นี่ปลาหมึกก็ของจริงสดสดเลยกล้วยสดมาก
อืม จ้า
อันนี้ก็เสร็จแล้ว
ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเตรียมเครื่อง
ใช่ เดี๋ยวจะเตรียมเครื่อง จะต้องไปบินใบมะกรูดน้ำตลอด
เปิดให้น้ำไหล
มันถึงจะไม่ใช่ให้น้ำมันไหล อย่าไปล้างเซมันสิข้าว ล้างแบบนี้เลย เราได้ของสดๆมาแล้วก็อยากไปวัดมันจะได้อานิสงส์จะได้ถึง บรรพบุรุษเรา เพิ่นก็สิได้กินของแซ่บๆถึงมื้อนี้ข่อยเห็นปลาทูข่อยก็ที่ฮอดแมวข่อยอีสุดสวยอีสุดสวยแมวข่อยมันตาย มันก็สิได้อานิสงส์กินก้าง พระกินเนี่ยแมวก็สิได้อานิสงส์กินก้าง มีปืนนัดเดียวได้นกตั้งหลายตัว เมนู
อ้าว
เมนูของมัน
เนาะเมนูวันนี้แม้
สุดยอดปลามันสดมันทำง่าย
นี่ไหมปลาทูที่เขาไปทำปลาทูนึ่ง
ปลานึ่งใช่พี่อันนี้เราทำปลานึ่ง
ไปหักคอ
ถ้าสมมุติว่า เราจะไปนึ่งเนี่ยเราต้องหักคอมันอย่างนี้เนี่ยหักเข้ามาแบบนี้หน้างอคอตั้งเนี่ยเห็นไหมเป็นแล้วเนี่ยนะเห็นไหม
นั่งงอคอหัก
หน้างอคอหักนะหน้างอคอหักนะ เนี่ยมันก็เป็นแล้วเนี่ยนะ
อ๋อ แค่เนี้ย
ใช่
กรรมวิธีที่เราจะไปนึ่ง
ใช่เวลาเรานึ่งแล้วก็นึ่งโขดไส้เค็งเขาต้องโขดไส้เค็งมันก็จะงอแล้วงองอแล้วแงงยังเสีย
จ้า เออมีส่วนผสมอีกบ่
เกลือค่ะแล้วปลาทูที่เราเห็นนึ่งว่าในตลาดเขานึ่งมาเป็นเข่งที่จริงเขาไม่ได้ต้มเขาไม่ได้นึ่งเขาต้มในหม้อน้ำเกลือกระทะน้ำเกลือแล้วเขาก็เอาขึ้นมา
ต้องไป เอาเกลือ
ความเค็มก็อยู่ใช่ความเค็มก็อยู่แต่ละเจ้าว่าเขาจะใส่เกลือมากหรือเกลือน้อย
มานึ่ง อืม
แล้วก็ปริมาณปลาตัวเล็กหรือตัวใหญ่ถ้าปลาตัวใหญ่หน่อยไซส์เบอร์จัมโบ้หน่อยเขาก็ใส่เกลือเยอะแต่อย่างนี้ไม่ต้องใส่เกลือเยอะหรอกแป๊บเดียวมันก็เข้าไปแล้ว แต่อันนี้เอาไม่นึ่งไม่ได้ท้องจะแตกเพราะว่ามันปลาทูมันสด
อาหารทะเลไม่สุกเยอะเป็นลูกมือค่ะสิแกะกระเทียม
เดี๋ยวมันไม่อร่อย
ตอนนี้พี่มดไปเก็บใบมะขามอ่อน
เดี๋ยวใบมะขามอ่อนเป๊ะ
เก็บใบมะขามอ่อน แกะกระเทียมซอยก่อนค่ะเป็นลูกมือค่ะมื้อนี้ ปลาทูสดค่ะ สดๆตลาดเช้าเมื่อเช้านี่ค่ะตลาดเช้าชุมแพ เครื่องปรุงค่ะพริกจากสวนน้องมาลินค่ะพริกขี้หนูสวน
นี่ค่ะใบมะขามอ่อนๆนะคะ เดี๋ยว แป๊บเดียว
เปิดฉากแล้วค่ะว่าอยู่เมื่อกี้มันคืออึมครึมแต่ค่ะ
เวลาอ้วนดำทำกับข้าวอ้วนดำต้องเปิดฉากค่ะ
อ๋อค่ะ
เอากินล่อตาล่อใจคล้ายนมแถมนี่
อ๋อเนาะท่านว่า
ไม่ได้ดอกค่ะ เรามีเคล็ดลับ เราต้องโชว์ พี่เอานี้ออกพี่แอมได้ถ่าย
อันนั้นออกแตงกวาแม่นปะ
ใช่
เครื่องปรุงเครื่องเทศ
แล้วพี่แอมได้ถ่าย
ตะไคร้ข่าใบมะกรูด
อันพริกนี่บ่เอาขวานออกนะคะเพราะมันเป็นยา พริกอันนี้กับพริกปลอดสารค่ะ
จัดจ้านเลยพี่
มาจัดจ้าน
จัดจ้านเลยค่ะ
หลวงพ่อเนี่ยโอ้ย
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย โยมอ้วนให้ยังไม่ฉันเนาะสิวานล่ะ
โขลกเครื่องปรุง
เครื่องปรุงเราก็ไม่ได้เยอะ เครื่องปรุงเราไม่เยอะเราต้มแบบลูกทุ่ง ตำไม่ต้องตำแหลกมากตำพอหยาบๆพอบุบๆเขินว่าต้มลูกทุ่ง
ค่ะ ต้มลูกทุ่งลูกทุ่งอยู่ค่ะใส่ใบมะขามอ่อนพร้อมลูกทุ่งสุดๆเลย รอน้ำเดือด
นี่ก็ฉีกหัวบัวเพื่อให้น้ำมันหอมระเหยมันออกมา ใบมะกรูดผิวมะกรูดมีน้ำมันหอมระเหย นะ ฉีกเพื่อให้กลิ่นน้ำมันหอมระเหยมันออกมา จะใส่เป็นใบก็ได้หอมคือกันแต่ว่าความหอมมันจะบ่สุกของเราฉีก เฮ็ดให้มันซ้ำ ช้ำตรงกลางฉีกออก มันก็จะมีกลิ่นหอมไอระเหยออกมา ไม่ได้ตำนะคะ แต่ว่าฉีกลงครกเวลาเราเอาใส่เราก็ยกครกไปเลยทีเดียว เสน่ห์ปลายจวักเนาะคะเนาะ ถิ่มบ่ได้น้ำโคกน้ำสาแม้แต่พ่อแต่แม่ก็บ่ได้ถิ่ม บ่ต้องห่วงเลยลูกแม่ โอเค เราล้างทำความสะอาดแล้ว
ค่ะคือสิแก่แท้
ใช้ขาเหลืองขาแก่มันถึงใช่
ค่ะแก่อ๋อ
ขาอ่อนมันต้องสำหรับต้มขาไก่มันถึงจะอร่อย
อาอันนี้ต้องแบบแก่ โอ้โฮสุดยอดเลยค่ะ ตะไคร้
ตะไคร้เราไม่หั่นเลยเราเอาทุบทุบนิดนึงทุบไม่กลิ่นมันออก นะคะ มันจะได้หอมๆทุบให้มันช้ำ โอเค อันนี้เราไม่ตำนะคะ
ใส่หม้อเลย
เราจะใส่หม้อเลยค่ะ
ฝากซื้อบ่สาก
เดี๋ยวสากไม่ค่ะต้องเอาน้ำเสน่ห์ปลายจวักก่อน
โอ้ยใส่สากปัง
จานบางนะคะ แต่พ่อแต่แม่เฮาเพิ่นบ่ให้ถิ่มแล้วค่ะเด้อเนี่ย นี่แหละ ตะแคงขึ้นจักหน่อย
อ๋อ เอาน้ำล้างครก
ใช่ ตะแคงขึ้นสักหน่อย นี่แหละเขาเรียกว่าเสน่ห์ปลายจวักตำน้ำพริกสมัยโบราณด้วยกัน เพิ่นจะบ่ที่ใส่จะเอานี่ใส่
ความก่อนเทเนาะค่ะเอาโอ้พี่มด
โอเค
ว้าว
โอเคค่ะ
รอให้น้ำเดือดค่ะ
รอให้น้ำเดือด
น้ำเดือดกินโชย
น้ำเดือดแล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้เกลือนะคะ
ค่ะ
เกลือกับผงนัวค่ะ
ค่ะ
เขาสิบ่ใส่แต่เกลือกับผงนัวอย่างเดียวเขาเพิ่มน้ำปลาพร้อม มันจะได้รสชาติกลมกล่อม น้ำปลาด้วยนะคะเครื่องปรุงไม่มีอะไรมาก เราต้มแบบลูกทุ่ง
น้ำสมุนไพรออกก็หอมแล้วค่ะพี่ แอนแอนค่ะเชฟแอนแอน
เช็ดเรตติ้งก่อนเช็ดเรตติ้งไงเช็ดเรตติ้ง เวลาเอาปลาลงไม่ต้องได้ไปคน โอ้ยมาแซ่บแท้ละพี่
อืม
เห็นไหมใส่แค่นั้นเอง
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย
เอาปลาลงนะคะแต่ห้ามคนนะคะ ปล่อยให้มันไปเล่นน้ำร้อนไปสักพัก
เขาบ่มีความรู้สึกแล้วค่ะ
ไปให้มันห่อนแป๊บหนึ่ง อาหารทะเลถ้าสุกก็คือพอไม่ต้องให้มันสุกสุกสุก
อืม
มันเนื้อจะไม่หวาน
ค่ะ
เห็นว่าปลาหมึกนะแห้งเทศสุกแห้งหดเข่าหดเข่าหดเข่า
เออใช่แม่น
มาหอยในลวกโดนก็หดเข่าหดเข่าหดเข่า
แม่น
หยาบพอทะเลน่ะทำง่ายๆ
จ้าจ้าซอย
ใส่ใบมะขามพอดีปลามันใกล้จะสุกใบมะขามก็จะ
ออกเออออกรสเปรี้ยว
เปรี้ยวพอดี เราจะไม่ให้มันเปื่อยมากเพราะมันจะไม่เป็นยอดนะคะ
สุดยอดสุดยอดค่ะ ห้ามคนแต่ให้มันยุบยุบลงไป
ห้ามคนค่ะ ใช่ จิ๊บจิ๊บ
นี่เสร็จแล้วค่ะจะแวบหน้าเชฟนิดนึง อ่าเชฟนิดนึงค่ะฝีมือสุดยอดในการทำอาหาร
แต่นี่ถ้าเรากลัวมันจะคาว หรือว่ามันจะมีตะกอน ให้เราทัพพีเนี่ยช้อนแค่ฟองออกแค่นั้น
อ๋อจ้ะ
นะคะเอาแต่ฟองออกเท่านั้นเท่านั้นเป็นพอค่ะ
นะคะ แค่นี้ก็แซ่บ
จ้า
รสแซ่บเวอร์
ค่ะ เราเอาฟองมันออกนะคะ
อุ๊ยทำง่ายๆเนาะพี่เนาะไม่ต้องอะไรมากมาย
ใช่ ใช่
กลิ่นหอมมาแล้ว
เดี๋ยวจะตักตัวปลาทูให้ดูนะคะ เราปิดแก๊สนะคะปิดเตาทันที
โอ้ยความเปรี้ยวก็ออกแล้วมะขามก็สวยด้วย
ดูปลาทูนะคะ
ปลาทูก็ สุกเรียบร้อย
เรียบ
เห็นแล้วค่ะพี่โอเคเบ้ยสุดยอด
เรียบร้อย แค่นี้อร่อยแล้ว
ปลาทูก็ใส แจ๋วดี
น้ำก็ใสอร่อยมาก แซ่บเบอร์
แซ่บเวอร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะจากเชฟพี่มดค่ะ เฮ็ดแซ่บๆสู่กิน ปลาทูแม้สีสวยมาก แล้วค่ะ
เซกห้ามเซกนะคะ
ใช่โอ้ น่าอร่อยมาก
นี่แหละปลาทูสดเนื้อมันก็จะหวานอย่างแซ่บโอ้ย
อยากให้ได้ชิมนำกันเด้เนาะ
โอ้ยอยากให้ได้ซิมน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วเจ้าสิรู้ว่าความแซ่บมันเป็นจังใด นี่ละปลาทูสดสด ขึ้นมาจากทะเลเขาก็เอามาขายเลย เดี๋ยวข่อยซิเอาไปที่พ่อข่อยซิมน้ำ ที่พ่อพันข่อยให้เราสดน้ำโกโก้ อยากให้กินอาหารที่เราทำเพราะว่าเราทำเนาะเราไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรที่มันมากมาย
ค่ะ
มันจะได้วิตามิน เต็มๆ
สุดยอดเลยสุดยอดมากๆ
พ่อเราทำอาหารเราใส่ใจเห็นไหมพี่ชูรสหนูก็ไม่ใส่เยอะ
จ้ะ
หนูจะเน้นเกลือ
เกลือแค่นี้ก็แซ่บแล้ว
ใช่ แค่นี้ก็แซ่บน้ำตาลก็ไม่ได้ใส่อะไรมากมายพี่แอมแค่
ใช่รสบ่มีรสดีรสอะไรด้วยแล้วค่ะแค่นี้
ไม่มีรสดีก็ไม่มี
ก็จบ
แบบว่าคนมันทำอาหารอร่อยนะ
เกลือเกลือแค่นั้นพอ
เดี๋ยวนะคะยังมีอีกนะคะเดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวเอาพริกขี้หนูมาโรยนะคะจะไม่โรยตอนนี้กลัวมันสุกเกิน ย่านมันสุกเกินเด้อพี่น้องเด้อ มันสุกเกินมันสิบ่แซ่บ มันสิเปียเอเล่โพด เฮาเฮ็ดแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเพราะว่าอาหารทะเลพริกขี้หนูกับกระเทียมนะมันถือกัน
อืม
มาก
จบแล้วเรียบร้อยแซ่บๆพร้อมเสิร์ฟ
ๆเดี๋ยวเอาพริกมาใส่กัน
พริกใส่พร้อม
โดดค่ะ
พริกกับพริกปลอดสารจากสวนน้องวารินค่ะ
พริกปลาสารค่ะจากสวนน้องวาลินนะคะ
เก็บมาฝากพี่มด
ใครชอบเผ็ดก็กินสีแดงใครชอบไม่เผ็ดก็กินสีเขียวเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบเสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้ว น้ำเปล่าๆจากคุณพ่อทำไม แล้วก็ซักน้ำด้วย